ผมพูดไปในคลิปแรกว่าเทควันโดเนี่ยมีการใช้อะไรบ้างนะครับการฝึกการฝึกเทควันโดที่ได้มาตรฐานมันจะมีอยู่สาม สามอย่างนะครับหนึ่งอันดับแรกเรียกว่าภูมิเซหรือภูมิเซ่ภาษาอังกฤษเรียกว่า pattern คือการฝึกซ้อมกระบวนท่าต่างๆในรูปแบบของการร่ายรำกระบวนท่าครับอย่างเช่นครูเคยสอนใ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 น สายเหลืองหนึ่งท่ารำสายเหลืองหนึ่งมีเริ่มต้นจากการปัดการชกนะครับการเตะอย่างเงี้ยนะ นี่ อันเนี้ยนะ ซ้อมได้โดยที่ ไม่ได้ซ้อม แบบปะทะเพราะฉะนั้นตัวเองเนี่ยอยากจะเตะหนักเตะสูงต้องเตะไปที่อากาศหรือลมเท่านั้นชกแรงที่สุดเท่าไหร่ก็ได้แต่ต้องชกที่ลมเท่านั้น นี่คือภูมิเซส่วนมากภูมิเซในการให้คะแนนภูมิเซก็คือหนึ่งท่าถูกต้องสอง แข็งแรงนะครับถ้าถูกต้องก็คือสมมติเขาปัดปัดจริงนะชกชกจริงแต่พอชกจริงเนี่ยบางคนชกเบากว่าบางคนชกแรงกว่าคนที่ชกแรงนะก็จะได้คะแนนมากกว่า เนี่ยอันเนี้ยอันเนี้ยเป็นการให้คะแนนการแข่งขันภูมิเซนะครับหรือท่าเนี่ยเวลาเริ่มต้นจากตรงนี้ลำไปจนสุดท่าอย่างสายเหลืองหนึ่งที่เราซ้อมกันน่ะมันมีสิบแปดท่าเพราะฉะนั้นท่าสุดท้ายท่าที่สิบแปดคุณจะลำไปไหนแล้วแต่กลับมายืนที่เดิม ถ้าเกิดคุณไม่ได้กลับมายืนที่เดิมปั๊บก็จะโดนหัก นะ โดนหักในที่นี้จะมี ศูนย์จุดหนึ่ง กับ ศูนย์จุดสาม ผิดเยอะ ก็ ศูนย์จุดสาม ผิดน้อยก็ ศูนย์จุดหนึ่ง ถามว่าหักจากอะไรการให้คะแนนการแข่งขันเทควันโดในระบบภูมิเซเนี่ยเขาจะให้คะแนนหนูมาเต็มก่อนหรือให้คะแนนนักกีฬาในการแข่งขันมาเต็มก่อนพอเต็มเสร็จหนู หรือผู้แข่งขันทำผิดก็จะหักออกทีละ ศูนย์จุดหนึ่ง กับ ศูนย์จุดสาม แล้วแต่ความผิดนะฮะเน้นนะครับก็คือท่าที่ถูกต้อง สอง ท่าแข็งแรงถ้าถูกต้องแต่ไม่แข็งแรง คุณก็จะได้คะแนนน้อยกว่าถ้าถูกต้องแต่แข็งแรง นะครับอันนี้เป็นการลำภูมิเซแข่งขันไล่ลำภูมิเซไปถึงระดับโลกส่วนอันที่สองนะครับเป็นการแข่งขันเคียพานะฮะเคียพานี่ก็จะเอาอิฐเอาหินนะมาวางกองกันเช่นครูบอกอ่าวันนี้คุณจะต่อยไทยพันก็คือต่อยลงพื้นเนี่ย ปั๊มผมต่อยได้ห้าก้อนแต่ถ้าคุณอยากชนะคุณบอกผมขอหกก้อนผมต่อยปังถ้าคุณต่อยได้ถึงหกก้อนคุณก็ชนะ แต่ถ้าคุณต่อยได้ปังห้าก้อนเท่ากันนะก็ต้องมีการแข่งขันซ้ำว่าใครจะ ต่อยได้มากกว่ากันส่วนอันสุดท้ายนะครับเครุกิเครุกิเนี่ยคือการแข่งขันแบบ free sparring ที่เราจะพูดถึงกันนะ ก่อนหน้านี้ free free sparring เนี่ยหรือเครุกิเนี่ยเป็นการประลองคู่ต่อสู้นะครับโดยมีกติกาบังคับกติกาของโอลิมปิกสไตล์เพื่อความปลอดภัยก็เลยมีเกราะมีหมวก มีถุงมือมีกระจับนะครับนี่ก็คือการแข่งขันเครุกิ free sparring